กลับมาแล้วนะครับสำหรับโปรแกรมฟุตบอลในลีกวันนี้นะครับลีกชั้นนำวันนี้ทำการแข่งขันเกือบทั้งหมดนะครับ คู่หลายคู่เลยนะครับให้น่าติดตามน่าเชียร์กันนะครับหนึ่งทีมวันนี้ที่ยกมานะครับเป็นศึกฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพประเทศอังกฤษนะครับเป็นทางด้านลีดยูไนเต็ดนะครับจะเปิดเอลรอนโรดนะครับรับการมาเยือนของด้านอย่างเวสต์บรอมวิชอัลเบียนสำหรับคู่นี้ฟัดกันเกมแรกนะครับเป็นทางลีดนะครับที่เปิดบ้านชนะเวสต์บรอมวิชไปสามประตูต่อหนึ่งส่วนเกมนัดล่าสุดของลีดยูไนเต็ดนะครับแพ้ทางด้านบุกไปแพ้ทางด้านเบอร์มิงแฮมมาศูนย์ประตูต่อหนึ่งส่วนฝั่งเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเองนะครับทำศึกนะครับในบ้านของตัวเองนะครับถล่มทางด้านอาเฉือนทางด้านสวอนซีไปสามประตูต่อสองนะครับไปดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับสำหรับสภาพความพร้อมของลีดยูไนเต็ดตัวผู้เล่นเหลือมีใครบ้างนะครับมีโจเกลฮาร์ดนะครับแล้วก็ทางด้านอย่างฟิลิปโปเอียนโบรต้านะครับฟิลิปโปจูเนียร์ฟิลิปโปเนี่ยจะลงเหมือนกันนะครับแล้วก็พวกตัว ลุกหลักๆนะครับแซมกิมบูไทเลอร์อดามนะครับประมาณนั้นนะครับ ลีดเพิ่งเสียทางด้านแจ็คทิสันนะครับไปให้กับเอเวอร์ตันนะครับแต่ผู้เล่นคนอื่นๆอยู่กันครบครันส่วนฝั่งเวสต์บรอมวิชอัลเบียนผู้เล่น ฝากไว้ทางด้านโจซัวมายาหรือจะเป็นอย่างจอร์สวิทจะลงบัญชาการให้กับทางด้านอย่างเวสต์บรอมวิชอัลเบียนสื่อต่างประเทศมองคู่นี้มาในทิศทางเดียวกันเลยให้เจ้าบ้านอย่างลีด ผู้เป็นต่อเจ้าบ้านนะครับเปิดมาครึ่งช่วงตัวเท่านั้นสำหรับลีดเวลาเล่นในบ้านต้องบอกว่าสถิติในบ้านลีดเนี่ย ถือว่าเป็นสถิติที่ดีพอสมควรเลยเวลาได้เล่นในถิ่นของตัวเองสำหรับทางลีดยูไนเต็ดส่วนฝั่งเวสต์บรอมวิชอัลเบียนผลงานพึ่งมาดีเหมือนกันนะครับแล้ววันนี้สถิติไม่ คือเวสต์บรอมวิชเป็นเป็นต่อเป็นรองพอสมควรเลยสำหรับสถิติที่พบกันห้าเกมหลังยังมองว่าลีดในบ้านวันนี้ไม่น่าแพ้ลุ้นประตูได้เลยสำหรับลีดแต่ความน่าจะเป็นคู่นี้นะครับมองเลทมาแล้วเป็นให้ลีดแต่ความน่าจะเป็นที่ผมให้เรียกมองอยากให้มองมุมสูงๆซะมากกว่าเกมนี้สถิติยิงกันสูงเกือบทุกเกมขอย้ำว่าทุกเกมความน่าจะเป็นเลยมองคู่นี้ไปที่มุมสูงๆเต็มเวลาสำหรับลีดยูไนเต็ด